อย่าไปสนคำพูดของใครที่ทำให้เรานั้นหยุดเดินต้องกล้าเผชิญ กับแรงเสียดทาน ใครมันจะไปดีได้ขนาดนั้น ใครมันจะไปฝันว่าทุกอย่างต้อง perfect ใครมันจะไปรู้ว่าสักวันมันจะต้องเจ็บกับสิ่งที่เลือกเองในชีวิต ทุกสิ่งที่ต้องเผชิญล้วนต้องเดินด้วย